4 วิธีแก้ทุเรียน
เค็มปุ๋ย
หลายคนคิดว่า
การใส่ปุ๋ยทุเรียนเยอะๆ จะทำให้ทุเรียนโตเร็ว งามไว สวยใสไร้ที่ติ
ซึ่งเป็นความคิดที่
ผิด
ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง
นะครับ
เราไม่สามารถ
ทำให้เด็ก2 ขวบทานข้าว2 จาน
แล้วทำให้เขา
โตเร็วเท่ากับเด็กอายุ4 ขวบ จริง
ไหม เปรียบเสมือนถ้าทุเรียน
2 ขวบ ใส่ปุ๋ยให้เขา2 เท่า จะให้เขาโตเร็วเท่ากับทุเรียน4 ขวบ
คงเป็นไปไม่
ได้
ดังนั้นอย่า
ใส่ปุ๋ยตามความต้องการของเรา ให้ใส่ปุ๋ยตามความต้องการของทุเรียน และตามขนาดอายุของเขานะ
นอกจากนี้การ
ให้ปุ๋ยมากเกินไปทำให้ทุเรียนตายได้นะ
เนื่องจากทุเรียน
จะดูดซึมแร่ธาตุด้วยกระบวนการออสโมซิส ซึ่งเป็นกระบวนการแพร่โมเลกุลของของเหลวนั่นเอง น้ำจะเคลื่อนที่จากความเข้มข้นน้ำมากไปยังความเข้มข้นของน้ำที่น้อยกว่า
หรือสารละลายจะ
เคลื่อนที่จากสารละลายความเข้มข้นน้อยไปยังสารละลายที่มีความเข้มข้นมากนั่นเอง หากเราใส่ปุ๋ยปกติ น้ำจากภายนอกรอบพุ่มจะมีค่ามาก แล้วก็ภายในลำต้นจะมีน้อย น้ำจะเคลื่อนที่จากรอบพุ่มไปยังรากแล้วก็เข้าสู่ลำต้นนั่นเอง ทำให้สารละลายจากข้างนอกขึ้นสู่ข้างบนนั่นเอง หากใส่ปุ๋ยมากเกินไป บริเวณนอกพุ่มนี้จะมีสารละลายมาก แล้วภายในจะมีสารละลายน้อย ดังนั้นสารละลายจะเคลื่อนที่จากสารละลายน้อยไปยังสารละลายมากจริงไหม น้ำจึงเคลื่อนที่ออกจากลำต้นรากออกสู่ดินนั่นเอง พืชจึงต้องการใช้พลังงานในการรักษาสมดุลของน้ำมากกว่าปกติ
ทำให้ทุเรียนโตช้า
และเซลล์เหี่ยวได้นั่นเอง
มาดูอาการ
เมื่อเราใส่ปุ๋ยให้กับทุเรียนมากเกินไป
ทุเรียนจะมี
อาการใบเหลือง ใบไหม้ และค่อยๆร่วงหล่นนั่นเอง
ผิวลำต้น
ผิวกิ่งจะเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลกลายมาเป็นสีดำ
ใต้ใบทุเรียน
จากสีทองอาจจะเป็นสีดำด้วย
ทุเรียนจะโตช้า
และหยุดชะงัก
เกิดโรคง่ายกับ
ทุเรียน
และดึงดูด
แมลงเชื้อโรคเชื้อรามารุมเร้านั่นเอง
ต่อไปนี้จะเป็น4วิ
ธีที่แก้ทุเรียนเค็มปุ๋ย ข้อที่ 1 หยุดให้ปุ๋ยทางดินทันที
แล้วให้เปลี่ยนเป็น
ปุ๋ยทางใบแทนนะ
เพราะตอนนี้ทุเรียน
เรียนรากแห้ง ดินเสียสมดุล และมีความเค็มสูงยังไม่เหมาะกับการดึงดูดแร่ธาตุทางดินเลย
ข้อ 2
หากใส่ปุ๋ยไม่เกิน1สัปดาห์ ให้เราค่อยๆกวาด ปุ๋ยออกห่างจากทรงพุ่มนะ เพื่อลดปริมาณของความเค็มของปุ๋ยที่มีต่อดินนั่นเอง ข้อ 3 หากปุ๋ยละลายจนหมดแล้ว ให้ลดน้ำอัดน้ำเข้าไปรอบทรงพุ่ม แล้วจากนั้นทำทางระบายน้ำออกไปด้วยนะ เพื่อเป็นการละลายปุ๋ยให้มันลดความเค็มนั่นเอง แต่มันต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่วันสองวัน เป็นเดือนนั่นแหละ ข้อ 4 ผสมนาโนไคโตซานหิว2ทั้งทางใบและทางดิน เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับทุเรียน ให้อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง และเร่งประสิทธิภาพของปุ๋ยน้ำด้วยนะ ช่วยกระตุ้นการดูดซึมของราก กระตุ้นความอยากของพืช เปิดปากราก เปิดปากใบ รับอาหารได้ดีขึ้นนั่นเอง ปลดปล่อยธาตุอาหารในดิน แล้วนำมาให้รากของทุเรียนกินด้วยนะ ผลดีทางอ้อมก็คือสามารถป้องกันแมลง เชื้อราเชื้อโรคต่างๆได้ทำความสะอาดท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารให้ไหลสะดวกด้วย และขยายราก รากใหญ่ยาว รากฝอยมากขึ้น นี่แหละคือ4วิธีแก้ทุเรียนเค็มปุ๋ย ถ้าเราทำให้ดินดี สุขภาพของทุเรียนก็จะดีด้วย ผลผลิตก็จะดีตามมา จากนั้นเราก็จะได้กำไรดีด้วยนะครับ